เรื่องสยองที่นิติเวช สมาชิกพันทิปได้เล่าประสบการณ์หลอน เรื่องเคยไปรับศพคุณพ่อที่สถาบันนิติปี สองห้าสี่สาม ระบุว่าตอนนั้น บ้านเราอยู่ใกล้โรงพยาบาลตำรวจ และคุณพ่อก่อนเสียก็มารักษาตัวที่นี่เสมอๆ พอคุณพ่อเสียที่โรงพยาบาลตำรวจด้วยโรคทางอายุรกรรม ความที่คุณพ่อหย่าร้างกับคุณแม่ และแม่กับญาติๆก็อยู่ต่างจังหวัดหมด เราซึ่งอยู่กับคุณพ่อแค่สองคนเหนื่อยมากๆ ไหนจะไปติดต่อวัด เคลียร์ค่ารักษา แจ้งขอใบมรณบัตรที่เขตปทุมวัน ทำให้ศพของคุณพ่อ ซึ่งทางโรงพยาบาลตำรวจนำไปเก็บที่สถาบันนิติ พ่อก็อยู่ที่นั่นตั้งสองวัน กว่าที่เรากับคุณแม่และญาติๆจะนำลงมาบรรทุกศพไปวัด ก็เป็นวันที่สามที่พ่อเสีย โดยทางเราให้ร้านขายโรง ซึ่งทางเจ้าของร้านเป็นคุณพ่อของเพื่อนมารับศพไปวัด พ่อเพื่อนเจ้าของร้านโรงรู้จักสถาบันนิติดี วันที่เราไปรับศพคุณพ่อ คนมารับศพเยอะมากๆ รอคิวยาวมากเลย อย่างว่าที่นี่เป็นที่รวมศพไม่มีญาติ และรถจากมูลนิธิต่างๆ ไปเก็บศพมาจากทั่วกรุงเทพและปริมณฑล พอเพื่อนเห็นว่ารอนาน ท่านเลยพาผมเดินเข้าไปด้านใน อาศัยความคุ้นเคยรู้จักเจ้าหน้าที่ข้างใน ขอติดต่อรับศพก่อน ท่านพาผมเข้าไปตอนราวๆ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาที แล้วท่านก็ให้ผมเดินผ่านห้องพิธีการศพ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ให้ญาตินำลงมาบรรจุศพตรงนี้ แต่พ่อเพื่อนพาเข้าไปด้านในเลย ภาพที่เห็นคือ ศพที่ถูกถอดเสื้อผ้าล่อนจอน ตัวแข็งทื่อ ถูกนำมาวางซ้อนๆกันในเตียงเข็น เตียงละสองสามศพ ผู้หญิงผู้ชายวางซ้อนๆกันไป เพราะสถานที่คงคับแคบ และไม่มีพื้นที่พอที่จะวางเตียงละศพ และเจ้าหน้าที่ต้องถอดเสื้อผ้าทำความสะอาดศพ ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนหลายสิบศพ อาจจะถึงหลักร้อยในแต่ละวัน เราเดินผ่านห้องทำงานนี้ไปด้วยความสยอง เหมือนในหนังสยองขวัญ ในที่สุดพ่อเพื่อนให้เรามายืนรอด้านนอกอาคาร เป็นลานปูนโล่งๆ ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เมตร เป็นที่วางศพที่มูลนิธินำมาส่งใหม่ๆ ห่อผ้าขาวมา เอามาถึงแกะผ้าขาวออก โชว์ศพให้นอนหงาย ตาลืมโพลงทุกศพ แบบศพที่มีเลือดเลอะเทอะก็วางตรงนี้เลย กองกับพื้นปูนไม่ต่ำกว่ายี่สิบศพ คือพ่อเพื่อนเขาให้เรายืนรอตรงลานนี้ เขาขึ้นไปเอาศพคุณพ่อเรากับเจ้าหน้าที่ข้างบนอาคารใหญ่สิบห้าชั้นอีกหลังหนึ่งที่อยู่ถัดไป โดยเจ้าหน้าที่บอกว่า คุณพ่อผมเสียมาสองวันกว่า กลัวศพเน่าจึงนำไปแช่ในห้องเย็นบนอาคาร จะไปนำลงมาให้ ให้ผมยืนรอข้างนอก พอพวกเขาขึ้นไปได้แค่ สองสาม นาทีก็พักเที่ยง พวกเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกับศพเดินออกไปกินข้าวกลางวัน ไปกันหมดเลยนะ เจ็ดแปด คน แล้วเราก็ยืนรออยู่คนเดียว มองบนพื้นปูนศพทั้งนั้น มองไปในอาคารจะเจอศพเปลือยวางซ้อนๆกันบนเตียงเข็น ตัวแข็งทื่อเหมือนตุ๊กตา เพราะตายมาแล้วหลายวัน เส้นเอ็นตึง ข้อสังเกตอย่างหนึ่ง ผู้หญิงไม่มีหน้าอก หน้าอกฟีบไปหมด ถ้าไม่สังเกตอวัยวะเพศก็นึกว่าเหมือนผู้ชาย ผมมองดูจนกลัว แล้วเสียงแอร์ เสียงเครื่องต่างๆมันดับหมด คนไปพักข้างในก็เงียบ หันมามองศพใหม่ๆที่วางบนพื้นใกล้ๆคนแก่ ตายแบบคนจรจัด นอนตาลืมโพลง ตัวดำผอมลีบในชุดเสื้อผ้าเก่าๆ มีผู้หญิงสาวคนหนึ่ง สวยครับ เป็นคนเชื้อจีน แต่ว่าคนเชื้อจีนตาย ผิวจะเหลือง คือขาวเหลือง ก็เลยเพิ่งรู้ว่า พอคนขาวตาย ผิวจะเหลือง ผู้หญิงสาวคนนี้อายุยังวัยรุ่น นอนตายเหมือนคนนอนหลับเลย ถ้าผิวไม่เหลืองก็ไม่รู้ว่าตาย ทีหลังพอรับศพพ่อจะเสร็จ เจอพี่สาวเด็กคนนี้มากับพี่เขย ร้องไห้มากๆ เด็กสาวคนนี้กินยาฆ่าตัวตาย ที่เรารู้เพราะไปถามพ่อเพื่อน ที่เขาก็สังเกตศพนี้เช่นกัน เราก็ไปมองศพเละๆ ประเภทรถชนตายเปื้อนเลือด มองแล้วสยองเลือดเขอทั้งนั้น มองไปมองมา เอาหน้าขึ้นฟ้านึกถึงเรื่องงานศพ คือพยายามไม่มองศพอีก พ่อเพื่อนก็ยังไม่มาสักที ไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง ไม่รู้จะหลบไปทางไหน และอีกอย่างคือ อยากรับศพคุณพ่อไปวัดเร็วๆ เรามารอคิวตั้งแต่เช้า คนเยอะ ถ้าเราหายไป เจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่ช่วยนำศพออก ต้องรอถึงตอนเย็นคงแย่ เรารอถึงเที่ยงสามสิบนาที เจ้าหน้าที่เข็นร่างคุณพ่อออกมา ที่เขาให้รอเพราะว่า จะให้เรายืนยันว่าใช่พ่อเราไหม เขากลัวเข็นมาผิดศพ คุณพ่อเราเหมือนคนนอนหลับ แบบหลับสนิทเลย ดูไม่เหมือนคนตายแม้แต่นิดเดียว ก็เอาเสื้อผ้าชุดโปรดของคุณพ่อให้เขาสวม แล้วก็นำร่างบรรจุลง เราก็ช่วยกันยกใส่ จุดธูปเชิญวิญญาณ นั่งรถกระบะนำไปวัดต่อไป วันนั้นกว่าจะสวดพระอภิธรรมเสร็จวันแรกเหนื่อยมากนอนตอนสี่ทุ่มกว่า กลับไปฝันว่ามีคนไม่รู้จักมาหามากมาย ชายหญิงเยอะแยะมาคุยมาทักทาย พอเวลาผ่านไปในฝันไปนึกถึงศพที่วางกองไว้เต็ม ในฝันจึงเห็นศพเยอะแยะไปหมดจนสะดุ้งตื่น ฝันแบบนี้สามคืนช่วงงานศพคุณพ่อ ไปเล่าให้คุณแม่ฟังคุณแม่เล่าให้พระในวัดที่จัดงานศพ ท่านรดน้ำมนต์ให้และให้แผ่เมตตาเยอะๆถามญาติญาติผู้ใหญ่บอกว่าคนตายที่สถาบันตามมาอาจจะมาขอให้ช่วยทำบุญให้เขา ก็แปลกครับ พอรดน้ำมนต์ก็ไม่เห็นอีกเลย ทำบุญแผ่เมตตาให้พวกเขาก็ไม่เจอฝันแบบรังควานแบบนี้อีก เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ เรื่องสยองที่นิติเวชขอบคุณเรื่องเล่าจากเว็บไซต์พันทิปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ เรื่องที่สองพยาบาลพูดว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ เรื่องสยองขวัญที่มีอยู่มากมายในโลกนี้ อีกสถานที่หนึ่งที่แค่เข้าไปเดินคนเดียวตอนกลางคืนก็หลอนแล้ว ไม่ต้องบอกที่ไหนโรงพยาบาลนั่นเอง แค่นั่งเล่าตอนตีหนึ่งผมก็ขนลุกแล้วครับณวันนั้นผมมีแผนว่าวันนี้ผมจะทำอะไรบ้าง โดยเริ่มแรกผมจะไปเยี่ยมคุณปู่ที่โรงพยาบาลพอเสร็จก็จะไปหาแฟนที่นัดกันไว้ช่วงเย็น ตอนผมออกจากบ้านพบว่าวันนี้มีเมฆขรึมเหมือนว่าฝนจะตก แต่ในใจก็คิดว่าฝนคงไม่ตกหรอก แล้วอีกอย่างคือไม่อยากพกร่มไปด้วย ผมใช้เวลาเดินจากบ้านไปโรงพยาบาลประมาณหนึ่งชั่วโมงซึ่งผมใช้บริการแท็กซี่ โรงพยาบาลนี้ที่คุณปู่ผมอยู่ผมก็ไม่เคยไปมาก่อน เมื่อผมมาถึงโรงพยาบาลผมพบว่าบรรยากาศของโรงพยาบาลเป็นสถานที่สว่างๆซึ่งวันนี้คนไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ มีเคาน์เตอร์รอรับยาจ่ายเงินร้านค้าขายของว่างเป็นปกติ จากนั้นผมก็ไปติดต่อโอเปอเรเตอร์แล้วสอบถามว่าคุณปู่อยู่ห้องหมายเลขอะไร เพราะว่าผมไม่ได้สอบถามจากคุณอาที่เฝ้าคุณปู่มาก่อนว่าอยู่ห้องอะไรชั้นอะไร หลังจากสอบถามก็ได้คำตอบว่าคุณปู่อยู่ห้องที่แปดศูนย์เจ็ดชั้นแปด เมื่อผมไปที่ลิฟต์ผมก็พบว่าลิฟต์ทั้งหมดมีสี่ตัวด้วยกัน แล้วผมก็สังเกตเห็นป้ายลิฟต์เขียนบอกว่าตึกนี้มีสิบชั้นด้วยกันคือชั้นหนึ่งถึงชั้นสิบ ผมก็เข้าลิฟต์ไปปกติแล้วกดชั้นแปดเพื่อไปหาคุณปู่ พอไปที่ห้องคุณปู่ก็พบว่าคุณปู่นอนหลับอยู่ ก็นั่งคุยกับคุณอาจนใกล้ถึงเวลาที่นัดแฟนไว้ แล้วประจวบกับมองดูไปนอกหน้าต่างก็ดูเหมือนว่าฝนจะตกจริงๆเลยขอตัวกลับก่อน จากนั้นผมก็มายืนรอลิฟต์ พอผมเข้าไปในลิฟต์มันเป็นลิฟต์ตัวเดิมที่ผมเข้ามาตอนแรกแล้วก็มีผมคนเดียวที่อยู่ในลิฟต์ ผมกดลิฟต์ไปที่ชั้นหนึ่งแต่ครั้งนี้ผมกลับสังเกตว่าปุ่มที่กดลิฟต์มันมีชั้น G เพิ่มขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะขามาผมอาจจะดูไม่ดี ระหว่างที่ลิฟต์กำลังลงไปยังชั้นหนึ่งปรากฏว่า ลิฟต์มันไม่ได้จอดที่ชั้นหนึ่งแต่มันดันไปจอดที่ชั้น G แทนก็เลยคิดในใจว่า งั้นเดี๋ยวหาทางขึ้นบันไดอีกชั้นก็ได้ เมื่อลิฟต์เปิดออกผมพบว่า ผู้คนที่เป็นคนป่วยยืนเรียงกันเป็นแถวประมาณห้าคนในเคาน์เตอร์ที่เป็นสัดส่วนของห้องกระจกปิดอยู่ แล้วก็เหลือบไปเห็นทางซ้ายมือ เป็นพยาบาลผู้หญิงที่ดูลักษณะเป็นคนแก่ผมขาวกระเซาะกระเซิง เนื้อตัวดูมอมแมม แล้วพยาบาลได้ทักผมว่า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ เออไม่มีอะไรครับ จากนั้นผมก็เหลือบไปเห็นคนป่วยคนที่สองจากแถวนั้นมีลักษณะตัวสูงขึ้นเรื่อยๆจนหัวไปชนเพดานแล้วคอหักลงมา เท่านั้นแหละผมรู้เลยว่ากำลังโดนผีหลอกแน่ๆผมต้องรีบออกจากตรงนั้นให้ได้ ก็เลยหันกลับไปที่ลิฟต์ปรากฏว่า ลิฟต์ที่มันมีสองตัวจากสี่ตัวที่มันควรจะมี ผมรีบกดลิฟต์ทันใดนั้นลิฟต์ก็เปิดทันที ผมรีบวิ่งเข้าไปในลิฟต์แล้วพยาบาลก็ถามอีกว่า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ คราวนี้ผมเงียบแล้วไม่คุยอะไรแล้วรีบเข้าไปในลิฟต์พร้อมกดชั้นหนึ่ง แต่ทันใดนั้นเองพยาบาลกลับเข้ามาในลิฟต์ด้วย ผมก็ทำใจดีสู้เสือคงไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วล่ะแล้วประตูลิฟต์ก็ปิด ขณะที่ลิฟต์กำลังจะขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งพยาบาลก็ถามผมอีกว่า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ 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 พูดซ้ำไปซ้ำมาจนผมนั่งลงไปกับพื้นแบบย่อตัวพร้อมกับเอามือมากุมหัว จากนั้นก็รู้สึกว่า หน้าของพยาบาลก็ค่อยๆเลื่อนลงตามผม โดยที่ส่วนลำตัวของพยาบาลนั้นไม่ได้ย่อตามลงมาแต่อย่างใด มีเพียงส่วนคอที่ยืดยาวลงมาพร้อมใบหน้าที่ยิ้มแฉ่งแล้วก็ยังพูดประโยคเดิมที่ว่า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ผมทนฟังอยู่พักหนึ่งจนลิฟต์เปิดออกพบว่า ก็พบว่าผมอยู่ชั้นหนึ่งแล้ว แล้วพยาบาลคนนั้นก็หายไปแล้วด้วยแล้วปุ่มที่ชั้น G ก็ไม่มีด้วย ผมรีบวิ่งออกจากโรงพยาบาลขณะที่ฝนตกหนักแล้วผมก็เรียกแท็กซี่ไปหาแฟน เมื่อผมไปถึงที่ที่นัดแฟนไว้ผมพบว่าแฟนผมยืนอยู่หน้าร้านอาหาร เมื่อเดินเข้าไปใกล้แฟนผม แฟนผมกลับพูดขึ้นมาว่า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ พยาบาลพูดว่ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ ขอบพระคุณครับ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ